รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนแพทย์แผนปัจจุบันยังหันมาใช้สมุนไพรไทยเขาใฝ่ความรู้อบรมที่วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ทุกสัปดาห์นะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
ที่นี่
วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์จังหวัดนนทบุรี
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชลแล้วไปอยู่เมืองชลก็คิดถึงเมืองนนท์
พวกเราหลงมนต์
สมุนไพร
แพทย์แผนปัจจุบันเผยใจว่าเขาใช้สมุนไพรไทยในการรักษาและเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา
นอกจากยาแผนปัจจุบันมีสมุนไพรหลายตัวให้เลือกใช้ได้ช่วย พัฒนาโอกาสให้กับคนไทย
ขณะที่ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นท้องที่ต่างแห่เข้ามารับการอบรมกันเป็นจำนวนมาก
อยากได้ความรู้วิทยากรสอนดีมากค่ะ
พวกเราอยู่ในดง
ดงสมุนไพร
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามั่นใจในตัวของสมุนไพรไทย
ภาครัฐสนับสนุนการใช้สมุนไพรในการที่จะรักษาตัวเองหรือป้องกันหรือดูแลสุขภาพตัวเอง
ทางที่ถูกปูไว้กำลังไปได้สวยสมุนไพรไทยจะกลับมาช่วยชาติ
ผมเล็งเห็นความสำคัญของสมุนไพรไทยเลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาหวังว่าคงมีประโยชน์กับประชาชนทุกๆท่านครับ
เรื่องดีๆจึงมีได้ตลอดณสมุนไพรไทย
ยินดีกับไทยเฮิร์บกระจายลงทุกพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็จะไปทั้งประเทศ
การให้ความรู้สมุนไพรไทยแก่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศดีไหมครับ
ดี
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าวันของข้ามาถึงแล้วสมุนไพรไทยขอรับ
นี่อะไรครับ
คุณแล้วคุณทาวัฒน์
โอ้นนทบุรีสนุกสุขี เมืองนี้กว้างใหญ่ มีรถยนต์รถไฟฟ้าด้วยไง เรือด่วนวิ่งไปไหนอ้อเขาไปนนทบุรี
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์คือแหล่งความรู้ใหญ่ของสมุนไพรไทยนะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรีไปต่อกันอีกตอนครับ ตอนกรมปศุสัตว์แนะเกษตรกรรายย่อยผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูงลดต้นทุนการเลี้ยงสัตว์ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
ลำสนธิลพบุรี
นี่คือแหลมทองทรัพย์เนื้ององของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา
ที่นี่มีของ
หยาบ
แต่
ที่ดี
กรมปศุสัตว์จัดงานโครงการผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูงแก้ปัญหาการเลี้ยงต้นทุนสูงและการขาดแคลนอาหารสัตว์ที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี
อาหารหยาบคุณภาพสูง มาลดต้นทุนให้เกษตรกรรายย่อยทำให้เขาเพิ่มรายได้ แล้วก็เป็นการช่วยค่าครองชีพ
ได้รับการตอบรับจากเกษตรกรผู้อยู่ในวงการเลี้ยงสัตว์และภาคเอกชนภาควิชาการที่นำเอานวัตกรรมไปเสนออย่างมากมาย
ปลูกข้าวโพดฝักจำไปหมักเป็นอาหารหยาบคุณภาพสูงอันนี้ต้องเกิดเป็นรูปธรรมให้ได้โดยเร็วนะครับกรมสัตว์ได้สนองนโยบาย
อาหารหยาบเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องโดยทั่วไปไม่ว่าโคเนื้อโคนมควายแพะแกะ
ปลูกทั้งประเทศ 5,500 ไร่เป็นข้าวโพดฝักนำไปหมักข้าวโพดฝักนี้จะปลูกแค่ 80-85 วันแล้วเราก็จะนำไปช็อปอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เอาไป หมักนะครับแล้วก็ให้วัวนม
นั่นคือ
อาหารหยาบคุณภาพสูง
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าวงการปศุสัตว์ของไทยยังอยู่ได้อยู่ดีแต่ต้องมีนวัตกรรมและการแก้ไขปัญหากันเป็นเปราะๆไปขอรับ
ขอให้ลพบุรีจง ลำสนธิจง กรมปศุสัตว์จง
เกษตรกรแน่นอนเขาคือพื้นฐานเขาสร้างอาหารเพื่อเลี้ยงคนทั้งโลกนี้เราต้องอุ้มชูให้เขาอยู่ได้ดีให้เขามีศักดิ์ศรีเหมือนแถบดินที่เอี้ยดินอินเดีย
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณรายงานจากศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อำเภอลำสนธิลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เกษตรกรแน่นอนเขาคือพื้นฐานเขาสร้างอาหารเพื่อเลี้ยงคน